สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งน้ำเด้อค่ะอุ้ยนางมุมไหน สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งน้ำเด้อจ้า อ่ามือนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งก็ยกเลิกงานเนาะนะคะ เพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนี้นะคะ พี่พลอยเบิง ลุกมาเข้าห้องน้ำค่ะนั่งเบิงน้องอยู่เนาะตอนที่ว่าน้องที่ออกนะคะน้องออกไปแล้วฝนตกเนี่ยที่นี่นะคะตกยังแห้งเลยเมื่อคืนนี้เขาก็ ตกยังเหมือนฟ้ารั่วเลยละเมื่อคืนนี้แห้งขนาดเลยเนาะมันหนานี่หนาฝนเนาะนะคะ อ่าหมอลำหลายๆคณะกระโดดฝนกันหลายหลายเนาะโดนฝนกันเลยแหละเยอะเลยแหละหมอลำหลายๆคณะเนี่ยโดนฝนกันน่ะแทบ ตอนนี้นะคณะไหนคณะนั่นแหละนะคะโดนฝนกัน แล้วที่นี่น้องก็ได้ยกเลิกสาวน้อยก็เลยยกเลิกเมื่อคืนนี้เนาะแล้วก็เดินทางไปลำปลามาศเนาะนะคะที่ว่าจะไปแสดงต่อที่บุรีรัมย์เนาะคนสุดท้ายก็ยกเลิกนะคะทางเขาโอ้โหนะคะพี่พลอยไปเบิ่งในคลิปไผ่นอนะคะทางเขานี้โอ้โหเป็นขี้ตมเลยนะคะเป็นขี้ตมแบบ เขาบ่ได้น่ะว่าซั่นแต่ถ้าเขาไปรถก็ติดเพราะว่าเครื่องเสียงมันก็หนักเนาะอหย่างเครื่องเสียงทุกอย่างหนักรถติดแน่นอนนะคะ แล้วผลสุดท้ายก็บ่ได้ยกเลิกเลยนะคะยกเลิกก็ดีคือกันนะคะตอนนี้นะคะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะน้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะคะ ทีมงานสาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เดินทางกลับอีสานกันเนาะนะคะกลับอีสานกันเข้าโดมกันว่าซั่นเถาะเนาะเข้าโดมเขาไม่ได้อยู่ซื่อๆเราอาจจะได้พักสักมือสองมือนะคะตอนเริ่มแล้วก็เริ่มซ้อมเนาะเราที่นี่น้องลาก็ต้องเดินทางเขามารับรางวัลในกรุงเทพวันที่สามสิบเนาะนะคะมันก็ยุ่งที่แรกว่างานงานในวันที่สามสิบนะคะที่ว่าศรีสะเกษเนาะนะคะงานกฐินประมาณนี้ก็ยกเลิกคือกันค่ะนะคะเพราะว่าเล่นบ่ได้นะคะเพราะว่ามันยุ่งน้ำนะคะมันยุ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งทางศรีสะเกษน่ะ เขาบอกว่าถ้าเล่นก็อันตรายตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้มันมันอยู่ในช่วงของแบบ ชายแดนนะคะนั่นแหละนะเขาก็เกรงใจเป็นห่วงลูกน้องเป็นอีหยังกันประมาณนี้เนาะก็ยกเลิกไปนะคะพอดีมันก็ตรงกับงานที่ว่าน้องจะรับรางวัลนำนะคะ น้องรับรางวัลนำนะคะแล้วที่นี่วันที่สามสิบเนาะนะคะน้องก็ขึ้นมารับรางวัลอยู่กรุงเทพนี่แหละนะคะอืมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกเราก็ได้ดูภาพสวยๆงามๆหรอกเนาะนะคะเดี๋ยวค่อยเบิ่งค่อยติดตามภาพสวยๆงามๆเนาะนะคะ เออวิทยากรจีเฮจะไหนเนาะนะคะหน้าฝนนี่นะคะหมอลำหลายๆวงนะคะก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะนะคะที่โดนฝนกันนะคะที่โดนฝนกันประมาณนี้นะคะมันหน้าฝนเนาะนะคะเดี๋ยวก็เบิดหน้าฝนแล้วล่ะนะคะถ้าเบิดหน้าฝนแล้วที่นี่ก็ สาวน้อยก็ลุยต่อนะคะเราเราบอโจเว้าเมื่อวานนี้เนาะนะคะสาวน้อยที่เปิดวงนะคะครั้งที่สองนะคะเปิดเปิดฤดูกาลครั้งที่สองวันวันที่สิบเจ็ดนะคะเจ็ดตุลานี่แหละนะคะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งสถานที่เด้อว่าสันเดนะคะยังไม่รู้เลยว่าสถานที่อยู่ไส นะคะเพราะว่าเดี๋ยวให้เบิ่งสถานที่ตอนนี้กลับไปนะคะก็เตรียมซ้อมนะคะเพราะว่า มันต้องเปลี่ยนสคริปต์อยู่เรื่อยๆนะคะไอ้บอโจเนาะนะคะ บอโจก็ไม่ได้ไปไสดอกนะคะ <laughs> น้องลาอุ๋งอิ๋งพ่อโจบ่เคยได้ขึ้นเวทีเลยพ่อโจไม่ได้ขึ้นเวทีที่ใดได้พ่อโจก็อยู่หลังเวทีนั่นล่ะอยู่หลังเวทีอยู่หน้าเวทีแดอย่างประมาณนี้เบิ่งตรวจงานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็ให้น้องลาอุ๋งอิ๋งนะคะขึ้นเวทีผู้เดียวเก่งขนาดได้น้องลาอุ๋งอิ๋งนะคะเฮ็ดได้ทุกอย่างการเว้าการอีหยังรับมุกรับอีหยังได้หมดนะคะอยู่กับพ่อยุทธเนาะนะคะ พ่อก็ไม่ได้ไปไสดอกนะคะพ่อก็ดูนะอยู่พ่อก็ ขึ้นไปดูแบบอยู่ข้างหน้าได้อยู่ข้างหลังแดนะคะอยู่ห้องมิกได้ยังได้ประมาณนี้เบิ่งตรวจสอบว่านักดนตรีได้บ่อีหยังได้บ่เวทีได้บ่ไฟได้บ่อย่างประมาณนี้นะคะก็ช่วยๆกันนะคะน้องลาก็มีหน้าที่ขึ้นเวทีร้องเพลงเนาะนะคะวันนี้น้องลาก็ดังดังที่สุดเลยนะคะเพลงน้องลาเพลงใหม่ก็ดังเขาว่านะ ว่าดังนะคะดังระดับที่ว่าแบบว่าเขาเอาเพลงน้องไปห้องแล้วนะนะคะเขาว่าเอาเพลงน้องไปห้องน้องก็ยังบ่รู้เรื่องเลยว่าเพลงตัวเองดังนะคะเพลงน้องลาก็ยังบ่รู้เลยว่าเพลงตัวเองดังเพลงตัวเองดังแล้วก็เอาไปห้องก็ยังบ่รู้เลยเนาะเอาก็ดีคือกันเนาะนะคะน้องดังนะเขาก็ถึงเขาก็เอาไป เอาไปห้องเอาอย่างไปอย่างประมาณนี้นะคะตอนนี้นะคะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีอ่าหมอลำอ่าวงใหญ่ๆเนาะนะคะวงใหญ่เอาไปไปทำ อ่าอหย่างนะเพจแบบคล้ายแบบคล้ายอ้อนะประมาณนี้เนาะนะคะโอ้นะคะแบบว่าแล้วคนแรกคือไผนะคะคนแรกก็คืออ่าวงสาวน้อยแม่นบ่เห็นบ่นะคะนี่ละนะคะสุดยอดเลยนะคะดังหรือว่าดังก็ทั่วโลกกันแล้วกันนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังทั่วโลกเด้อค่ะนะคะน้องลาอุ๋งอิ๋งก็มี เอฟ ซี ทั่วโลกดังทั่วโลกคือกันนะคะพ่อลูกคู่บุญนะคะเข้าไปไหนก็ไปนำกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งเป็นหัวหน้านะคะเป็นหัวหน้าวงเป็นบอสน้อยนะคะส่วนบอสโจเป็นบอสใหญ่นะคะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่ว่าบอสโจบอขึ้นเวทีเท่านั้นนะคะตอนนี้ปล่อยน้องได้แล้วนะคะ ตอนนี้บอสโจปล่อยน้องอุ๋งอิ๋งได้แล้วนะคะเพิ่นก็เลยบ่ขึ้นเบิ่งที่ว่าน้องสิเฮ็ดได้บ่น้องเฮ็ดได้อีหลีค่ะนะคะเฮ็ดได้ได้สุดยอดต่ำนะคะเมื่อคืนนี้ก็เลยสงสารน้องอยู่ก่อนที่ออกขึ้นเวทีเนาะนะคะกำลังจะออกขึ้นเวทีโอ้ยฝนมันตกเนาะนะคะน้ำล้นใส่เต็มเลย แต่ที่เฮ็ดอารมณ์เสียก็บ่ได้นะคะก็ต้องออกหน้าเวทีเนาะ อ่าฝนก็ฝนมันตกแฮงเนาะเฮ็ดจังใดได้ในเมื่อเล่นบ่ได้ตัวก็ต้องหยุดเนาะอืมธรรมดาอยู่แต่ว่าน้องขึ้นมานี่หาก็เจอฝนเมื่อคืนนี่แหละไอ้ที่ว่าแบบเจอทุกมื้อค่ะนะคะเจอทุกมื้อแต่แบบว่าเล่นได้ทุกมื้อนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี่มันบ่ไหวอีหลีก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าจังได๋รถคอนวอยรถขนของอีหยังก็จะว่ารถสิติดบ่น้อนะคะสงสารพ่อนนท์คือกันนะคะสงสารแบบว่าทีมงานน่ะเนาะนะคะแบบโอ้ยเมื่อคืนนี่พี่พลอยเบิ่งแล้วข้างหลังเวทีเนาะโอ้ยนะคะมีแต่ขี้ตมมีแต่น้ำเนาะสงสารนะคะสงสาร นี่แหละนะคะวงการนี้เนาะนะคะคนเวลาเวลา เวลาแบบว่าฝนบ่ตกเนี่ยโอ้ยนะคะมีความสุขกันเวลาฝนตกก็ตัวยกันประมาณนี้เนาะนะคะโดนกันทุกคนนั่นแหละนะคะโดนกันทุกคณะ โดนฝนกันทุกคณะโดนกันทุกคนนะคะอืมนะคะ อ่าก็เป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเด้อค่ะนะคะเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดก็เปิดฤดูกาลอีกนะคะอ่าครั้งที่สองนะคะครั้งที่สองเปิดฤดูกาลวันที่สิบเจ็ดนะคะแต่ว่าหาสถานที่ก่อนว่าจะหาที่ไหนเนาะนะคะ แล้วก็ดีใจก็น้องลาดีใจก็ทีมงานทุกคนเนาะมีแต่มีมีบอโจนะคะมีบอโจแล้วก็มีอ่า พระเอกออฟเอกนางเอกออมแอมนะคะน้องอุ๋งอิงนะคะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งผู้ใดเนาะอีหยังตื้อหยังก็นะคะภูมิลินอีหยังนี่แหละนะคะนามสกุลที่เขาก็จำบ่ได้เนาะฝนเขียวมาเลยเนี่ยจิตกแล้วเนี่ย <laughs> เออนะคะก็เป็นกำลังใจสาวน้อยกันแล้วกันเนาะนะคะน้องหลาก็ได้มารับรางวัลกันในกรุงเทพเดี๋ยวพวกเขาก็จะมีภาพสวยๆงามๆนะคะที่ว่าถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนี้เดี๋ยวก็เอาพวกเขาก็จะเอามาชมกันเนาะนะคะเป็นกำลังใจกันก็แล้วกันนะคะพี่พลอยก็จีเนี่ยที่นั่งเว้าแบบนี้ละนั่งเว้าไปเรื่อยๆนั่งเว้าทุกมื้อทุกมื้อนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่ว่าเดี๋ยวพี่พลอยว่างๆนะคะเดี๋ยวพี่พลอยก็จะขึ้นไล่นะคะเพราะว่าพี่พลอยก็ไม่ได้ขึ้นไล่โดนแล้วเนาะเดี๋ยวพี่พลอยจะขึ้นไล่ช่วงนี้พี่พลอยก็ยังยุ่งๆอยู่หาเวลาก่อนนะคะเพราะว่าพี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งช่องอาจารย์แม่นะคะอาจารย์แม่ตีดีเพิ่นจะขึ้นห้าโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งประมาณนี้เนาะแต่พี่พลอยขึ้นพี่พลอยก็จะขึ้นประมาณบ่ายสองนะคะที่นั่งที่นั่งไล่โต๊ะที่นั่งเว้าเรื่องน้องนี่แหละนะคะนั่งเว้าเรื่องน้องกับคนมันสอบเนาะที่เฮ็ดจังใดล่ะ อ้าวคนเรามันมีมันมีอีหยังมันมีอีหยังที่จะต้องคิดมีอีหยังที่จะต้องเว้ามีอีหยังที่จะต้องตอบคำถามของ เอฟ ซี แล้วที่นี่ เอฟ ซี ก็จะต้องเป็นกำลังใจเอาน้องอุ๋งอิงมาเว้าให้โตฟังโตก็โอ้นะคะนี่แหละนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลอยหาโอกาสว่างๆจังหน่อยเด้อพี่พลอยสิไลฟ์สดเนาะนะคะ แม่แม่อาจารย์แม่เพิ่น ถึงเที่ยงครึ่งประมาณนี้หรือว่าบ่ายโมงแต่พี่เป็นพี่พลอยพี่พลอยก็จะประมาณเอ่อ บ่ายสองเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนเด้อจ้านะคะเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเนาะนะคะพี่พลอยจิมานั่งเว้าอยู่ทุกมื้อทุกมื้อนะคะสวัสดีค่ะ